ไปกันที่เกาะงันสักคิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะทางจังหวัดสุราษฎร์ของเราค่ะก็มีการพิจารณาแก้ไขกฎกระทรวงผังเมืองเป็นผังเมืองรวมชุมชนเกาะงันนะคะรองรับการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุโรงพยาบาลเกาะงันค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
และแต่ว่าค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมอบหมายให้นันทวัฒน์เจริญวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมในเขตจังหวัดนะคะครั้งที่ 1/2556 ที่ห้องเมืองคนดีชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการพิจารณาแก้ไขกฎกระทรวงใช้บังคับผังเมืองรวมของชุมชนเกาะพะงันของจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ กรณีที่เทศบาลตำบลเพชรพะงันขอให้แก้ไขกฎกระทรวงให้สามารถดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลเกาะพะงันได้นะคะก็เนื่องจากว่าเทศบาลตำบลเพชรพะงันได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเกาะพะงันค่ะว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี 2566 ในการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกเป็นอุบัติเหตุนะคะสูง3ชั้นขนาดอาคาร 4,382 ตารางเมตรนะคะวงเงินงบประมาณ110,35,900 บาทนะคะในโฉนดที่ดินเลขที่9248แลม93นะคะนา48ค่ะก็ มีปัญหาในเรื่องของการก่อสร้างค่ะซึ่งตามข้อกำหนดเนี่ยค่ะให้ดำเนินการหรือประกอบกิจการได้ในอาคารพื้นที่ทั้งหมดรวมกันไม่เกิน 1,000 ตารางเมตรแล้วก็มีความสูงไม่เกิน12เมตรนะคะทำให้อาคารที่ก่อสร้างของโรงพยาบาลเกาะงันไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะตามระเบียบเดิมดังนั้นนะคะทางเทศบาลตำบลเกาะพะงันในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะคะก็มีอำนาจในการดำเนินการดังกล่าวก็ข้อแก้ไข กฎกระทรวงผังเมืองรวมของชุมชนเกาะพะงันของจังหวัดสุราษฎร์นะคะแห่งพระราชบัญญัติผังเมืองเพื่อให้สามารถก่อสร้างอาคารของโรงพยาบาลได้โดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็นำเอามติที่ประชุมในวันนี้นะคะก็คือเหล็กแต่ว่าเนี่ยไปดำเนินการเสนอคณะกรรมการพิจารณาด้านผังเมืองของกรมโยธาธิการและผังเมืองพิจารณากันต่อไปค่ะก็เรียกว่าตอนนี้งบประมาณมาแล้วแต่ว่ารอแก้ไขกฎกระทรวงตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะก็จะได้มีการก่อสร้างโรงพยาบาลเป็นตึก ผู้ป่วยนะคะอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุนะคะที่สูง3ชั้นให้บริการประชาชนในพื้นที่เกาะงันกันต่อไปค่ะ